สวัสดีค่ะ ชาวราศีพฤษภทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของคุณในช่วงเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ สามารถรับชมได้ทั้งแบบลัคนาและราศีนะคะ นกเปิดไพ่แบบศาสตร์ตะวันตกค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะ พลังงานหลักพลังงานรวมของคุณนะคะ เอ่อ ความจริงบางอย่างถูกเปิดเผยนะคะ ในลักษณะที่ถ้าคุณมีคนที่คบที่คุยอยู่เนี่ย คุณอาจจะได้รับรู้ความจริงอะไรบางอย่างว่า อ้าว เขามีครอบครัวแล้วนะคะ หรือเขาไม่ได้มีแค่คุณคนเดียวนะคะ อ่า ก็เลยเป็นสาเหตุที่เขาเนี่ยไม่ยอมที่จะชัดเจนกับคุณสักที แบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะ แล้วอีกในกรณีหนึ่งก็คือเหมือนมีโอกาสนะคะ ที่จะได้เจอคนที่ใช่ คนที่คุณตามหา คนที่คุณรอคอยนะคะ คนคนนี้จะเข้ามาเร็วๆนี้นะคะ หรือบางท่านบางคนอาจจะเจอแล้วนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้เป็นความรักที่มั่นคง ให้กันและกันนะคะ ได้สร้างครอบครัวกัน หรือว่าได้มีการวางแผนอนาคตร่วมกันมากขึ้นนะคะ มีโอกาสได้เจอคนที่ใช่ค่ะ ความรักที่ปรารถนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อวยพรให้กับคุณนะคะ สำหรับชาวราศีพฤษภนะ ในช่วงนี้บอกเลยทำอะไรก็ ดีมากๆ เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้พรนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางนะคะ ความรักในรูปแบบไหนที่คุณเคยปรารถนา เคยอยากจะได้รับอะไรอย่างเงี้ย คุณก็จะเจอคนแบบนั้นนะคะ เนาะ ปัญหาที่ คุณเครียดเป็นกังวลนะคะ ความสัมพันธ์ที่ไม่ดีต่อใจคุณเนี่ย คุณมีโอกาสที่จะได้ปลดปล่อยความสัมพันธ์นั้นไปด้วยนะคะ เหมือนกับว่ามันถึงเวลาแล้วที่ ที่คุณจะต้องแบบสิ้นสุดความ เครียดนะคะ ความกังวลใจ หรือว่า คุณได้รับประสบการณ์นะคะ ได้เรียนรู้จากคู่ของคุณ คนที่คุณคบคุณคุยอยู่เนี่ย คุณรู้แล้วนะคะว่าเขาเป็นยังไง แล้วก็คุณก็รู้ว่า ถ้าเกิดคุณอยู่ไปเนี่ย คำตอบมันจะเป็นยังไงอะไรแบบนี้ คือคุณรู้นะคะ สำหรับคนที่เขาไม่ชัดเจนกับคุณ หรือว่า เขามีความลับกับคุณนะคะ ทุกอย่างก็จะเปิดเผย แล้วคุณก็จะได้ปลดปล่อยคนคนนั้นไปนะคะ เพื่อที่คุณน่ะจะได้เปิดโอกาสให้ตัวเองได้เจอกับความรักครั้งใหม่คนที่ใช่นะคะ แล้วก็แน่นอนชาวพฤษภคุณจะได้เจอคนที่ใช่ เพราะว่าขึ้นไพ่ Judgment หนึ่งไม้กับ The Sun น่ะ เป็นไพ่ที่ดีมากๆเลยนะ คือ ตอนนี้นะ คุณจะได้เจอกับความรักที่ดี ความรักที่ชัดเจน โอกาสใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย จะเข้ามาในชีวิตของคุณ ต่อให้คุณจะบอกว่า เออ ก่อนหน้านี้ไม่มีใครเข้ามาเลย ก็จะมีนะคะ แล้วก็ ก่อนหน้านี้ไม่ว่าคุณจะเคยเจ็บช้ำน้ำใจอะไรยังไง เกี่ยวกับความรักมามากมายนะคะ นกมองว่าตอนนี้ถึงเวลาที่คุณจะได้รับความรักดีๆบ้างแล้วนะคะ ไม่ อืม ไม่ใช่ว่าบ้างนะคะ คือจะได้รับแบบ เต็มเปี่ยมมากกว่านะคะ เต็มเปี่ยมมากๆ คือขึ้นไพ่ The Sun น่ะนะ ไพ่ The Sun น่ะ ความรักที่ดีเลยนะคะ ถึงขั้นแบบลงหลักปักฐานนะคะ แต่งงานกันได้เลยนะ คนคนนี้จะเข้ามาเร็วๆนี้นะคะ พลังงานคนที่คุณเกี่ยวข้องด้วยนะคะ ก็จะมีชาวธาตุดินค่ะ พฤษภกันมังกร ธาตุลมเมถุนตุลกุม ชาวราศีกัน ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูขึ้นมานะคะ ชาวราศีกรกฎ คนทางไกล คนในเครื่องแบบนะคะ หรือคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการเดินทาง ด้านภาษา เป็นชาวต่างชาติก็ได้ ทำงานเกี่ยวข้องกับ ต่างประเทศอะไรแบบนี้ได้นะคะ เรามาขยายไพ่กันต่อนะคะสำหรับชาวพฤษภนะ คนที่จะเข้ามาค่ะ ขอดูพลังงานของเขาหน่อย เป็นเช่นไรนะคะ คนที่จะเข้ามานะ อืม ห้าถ้วย คือจริงๆเขาก็น่าจะเคยเสียใจกับความรักมานะคะ แต่เขาเป็นคนที่ยังมอง ยังมีหัวใจที่อยากจะมีความรักที่ดีอยู่ สี่ไม้ค่ะ อืม เขาพร้อมที่จะมีครอบครัวแล้วนะคะ คนคนนี้ พร้อมที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งที่เขารักแล้ว พลังงานของเขาเป็นคนที่ จริงจังนะคะ มั่นคงหนักแน่น แล้วก็ทุ่มเทในเรื่องของความรักมากๆ หรือเป็นคนที่ทำอะไรก็ทุ่มเทกับเรื่องนั้นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานนะคะ เรื่องความรักเขาจะ เขาจะทุ่มเทจริงๆนะคะ คนคนนี้ คุณอาจจะเจอกันผ่านเครื่องมือสื่อสารผ่านงานได้นะคะ พลังงานของเขาขึ้นไพ่เดอะฟูลนะ เป็นคนที่รักอิสระ มีความเป็นตัวของตัวเองสูง แต่ถ้าเขามีคนที่ใช่อ่ะ เขาก็พร้อมที่จะลงหลักปักฐานนะ คือพลังงาน มีความเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็ชอบอะไรที่เสี่ยง แล้วก็ท้าทายนะคะ แต่ไม่ใช่ว่าเขาจะ จะไม่จริงจังนะ อ่า เพราะว่าพลังงานไพ่ข้างเคียงค่อนข้างดี ตัวเขาเองเนี่ย มีความเป็นตัวของตัวเองสูง ชอบการท่องเที่ยว ชอบผจญภัยก็ได้นะคะ คนคนนี้ชอบเรียนรู้อะไรใหม่ๆ สิ่งแปลกใหม่อยู่เสมอนะคะ คุณอาจจะเจอกันผ่านการท่องเที่ยวผ่านการเดินทางได้ด้วยนะคะ หรือว่า เริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิตของคุณก็ได้ ความรักในรูปแบบใหม่ที่คุณไม่เคยเจอก็ยังได้เลยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า เขาเนี่ย รู้สึกอย่างไรกับคุณบ้างนะคะ คนที่ ที่คุณนึกถึงคนที่คุยกันอยู่นะคะ คนคนนี้นะ ขึ้นไพ่สองดาบ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ ขึ้นไพ่ The Lover ค่ะ อ่า คิดยังไงคะ โอ้โห คุณเป็นหนึ่งเดียวเลยจริงๆนะคะ ตกหลุมรักคุณแบบ คลั่งไคล้คุณมาก ขึ้นไพ่ The Lover กับ The Empress คุณเป็นหนึ่งเดียวนะ ตอนแรกไพ่ขึ้นมาสองดาบยังตกใจว่า เอ๊ะ เขาจะเผื่อเลือกเหรอ ไม่ใช่นะคะ ไพ่ The Empress ขึ้นมายืนยันนะคะว่า ตัวเขาเองเนี่ยไม่สามารถที่จะ มองใครหรือว่าเปิดใจให้กับใครได้อีกแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคุณคือคนที่เขารักแล้วก็เป็นหนึ่งเดียวที่กุมหัวใจเขาไว้ได้นะคะ คุณจะถูกเขารักแล้วก็ คลั่งไคล้คุณมาก เขาจะรักคุณแค่คนเดียวจริงๆนะคะ อืม พลังงานดีนะคะ คุณเป็นคนที่ใช่สำหรับเขาอะค่ะ อืม คุณเป็นความสุขความสดใสนะคะ ในชีวิตของเขา คุณอาจจะทำให้เขากลับมา อยากจะมีคู่ชีวิต อยากจะมาทุ่มเทในเรื่องของความรักอีกครั้งหนึ่งก็ได้ คือคนคนนี้เขา เขาก็คงไม่ได้คาดหวังกับความรักแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้ถ้าเกิด เคยเสียใจกับความรักมาเนาะ เขาก็คงไม่กล้าที่จะคาดหวังกับความรักใดๆอีกแล้ว แต่พอมาเจอคุณนะคะ คุณ คุณทำให้เขารู้สึกอยากจะกลับมา รักนะคะ อยากจะทุ่มเทในความรัก อีกครั้งหนึ่งจริงๆนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ขอดูหน่อยนะว่า เขาจะทำอย่างไรต่อนะคะ เขาจะทำอย่างไรต่อคะ สิ่งที่เขาจะทำ โอ้ ขึ้นไพ่สิบดาบนะ เด็กถือถ้วย เขาเจ็บหนักมาจริงๆนะคะ ในเรื่องของความรัก แต่การที่เขาจะ take action กับคุณก็คือเขาจะมอบความรักที่จริงใจให้กับคุณ ใช่ เขาเจอคุณเขารู้สึกใจฟูจริงๆนะคะ ขึ้นไพ่หนึ่งถ้วยอะ เขารักคุณแบบ เป็นความรักที่มันมากมายเหลือเกินนะคะ ความรักที่ออกมาจากความรู้สึกของเขาเป็นความรักที่จริงใจนะคะ เขารักคุณมากๆ ต่อให้เขาจะเคย เจ็บกับความรักมามากมาย เขาอาจจะมีความกังวลนะ ขึ้นไพ่สองดาบ กังวลว่า เอ๊ะ เขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าความรักครั้งนี้เขาจะต้องเจ็บอีกไหมนะคะ แต่ด้วยความที่เขา เขารักคุณเหลือเกิน คุณเป็น เป็นคนที่ใช่สำหรับเขาเหลือเกินนะคะ เขาก็จะ มอบความรักที่มีทั้งหมดให้กับคุณ คนคนนี้เป็นคนที่ไม่กักความรู้สึกนะ เวลารักใครก็จะรักแบบมากมาย รักแบบทุ่มเทนะคะ แสดงออกแบบชัดเจน เป็นคนที่โรแมนติกมากๆ พลังงานของชาวธาตุน้ำขึ้นมาถึงสามใบนะคะ ทุกคนดูสิ กรกฎพิจิกมีนนะคะ คนคนนี้เป็นคนโรแมนติกนะคะ แล้วก็ เป็นคนที่อ่อนไหวในเรื่องของความรักความรู้สึกมากๆค่ะ ทีนี้ มาดูกันต่อเลยค่ะว่า ทิศทางความสัมพันธ์แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นนะคะ แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นเป็นอย่างไร ขึ้นไพ่ The Moon นะคะ พลังงานชาวราศีมีน ลัคนามีน หรือว่าคนเด่น คนดัง คนมีชื่อเสียงในกลุ่มในวงสังคมของเขาก็ได้ คนที่เด็กกว่าคุณ หรือว่ามีใบหน้าที่อ่อนกว่าวัยนะคะ ขึ้นไพ่หกดาบ สามดาบ อืม มีพลังงานคนเก่าๆกลับมาด้วยนะเนี่ย อืม ถ้าคุณมีคนเก่ากลับเข้ามาเนี่ย ถ้าคุณรู้สึกไม่ปลอดภัยไม่ไว้วางใจเขานกมองว่าคุณอาจจะไม่ให้โอกาสเขานะ คือถ้าเขาไม่ชัดเจนหรือยังทำตัว เอ่อ ดูลึกลับดูมีความลับอะไรกับคุณน่ะนะ คุณน่าจะไม่ให้โอกาสเขาอะนะคะ ทิศทางความสัมพันธ์กับคนคนนี้นะคะ อืม คนคนนี้จะทำให้คุณรักเขาจนได้จริงๆนะคะ เขาจะทำให้คุณหวั่นไหว เขาจะทำให้คุณรักเขาเปิดใจที่จะ ที่จะไปต่อในความรักครั้งนี้นะคะ อืม ทั้งคุณและเขาน่าจะเคย เสียใจกับความรักมาเช่นกันนะคะ อืม คุณจะรู้สึกได้นะ ไพ่บอกอย่างเงี้ย คุณจะรู้สึกได้ว่าคนคนนี้เขารักคุณไหม คุณจะรู้สึกได้ว่าเขาจริงใจกับคุณ ถ้าคุณไม่รู้สึกแบบนั้น คุณจะไม่เปิดใจให้กับเขาอย่างแน่นอนนะคะ มีพลังงานของพ่อม่ายแม่ม่ายได้ด้วยนะคะ นะ บางท่านบางคนคุยกับคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับที่ปรึกษานักวิชาการ คนที่โลกส่วนตัวสูงนะคะ ชอบศึกษาเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมอยู่เสมอก็ได้ หนึ่งถ้วยค่ะ ความรักที่ดี ความรักที่ ชุ่มชื่นหัวใจนะคะ ความรักครั้งนี้จะเป็นความรักที่อบอุ่น แล้วก็ จะทำให้คุณทั้งคู่อ่ะอยากจะกลับมามีความรักอีกครั้งหนึ่งอ่ะ ถ้าคุณและเขาเป็นคนที่โสดมานาน แล้วก็ไม่ได้คิดที่จะรักใครนะคะ ไม่ได้อินกับความรักแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่คนคนนี้นะ คุณทั้งคู่อ่ะจะกลับมาทำให้ ให้หัวใจอ่ะมาเป็นสีชมพูอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับชาวราศีพฤษภ พลังงานดีนะคะ Strength นะ คุณอาจจะมีความแตกต่างกันได้ด้วยนะคะ ความต่างที่ลงตัว ความต่างที่มีเคมีที่ตรงกันนะคะ ไม่ได้เป็นอุปสรรคในความรักครั้งนี้เลย สำหรับคนที่มีคนเก่ากลับมานะคะ อันนี้คุณต้อง ดูให้ดีนะ ว่าเขากลับมาแล้วเขาพร้อมที่จะชัดเจนกับคุณไหม ก็อาจจะมีค่ะในลักษณะที่เขาพร้อมที่จะชัดเจน แล้วก็ทุ่มเทความรักให้กับคุณ แต่มีน้อยนะ เพราะว่าน้องเห็นพลังงานที่กลับมาเนี่ย คุณยังไม่ค่อยที่จะไว้วางใจเขา หรือนกเห็นถึงพลังงานของความไม่ชัดเจนในตัวเขาด้วยนะคะ ลองดูว่าคุณอยู่ในลักษณะแบบไหนนะคะ เพราะว่าสัญชาตญาณของคุณ เอ่อ ลางสังหรณ์ของคุณแม่นยำมากๆนะคะ ชาวราศีพฤษภในช่วงนี้ มาดูกันค่ะว่าไพ่อยากจะแนะนำอยากจะบอกอะไรให้กับคุณบ้างคะ เก้าถ้วยนะคะ The Star ความสุข ความพึงพอใจ คุณกำลังจะได้รับนะคะ ความหวัง การเยียวยาหัวใจนะคะ Justice เก้าไม้ นกมองว่าสำหรับบางคนนะคะที่ ที่เจอกับสถานการณ์ความรักที่ไม่ชัดเจน ก็อย่างที่บอกว่าคุณก็คงจะ ไม่สู้ต่อแล้วนะคะ คุณถอดใจละ คุณอาจจะทำมามากแล้ว แล้วคุณก็กลับมารักตัวเอง เยียวยาหัวใจตัวเอง อยู่กับตัวเองก็ได้นะคะ สำหรับคนที่ยังไม่พร้อมที่จะมีความรักครั้งใหม่ คือคุณจะเลือกที่จะให้ความยุติธรรมกับตัวเองนั่นเอง เนาะ ก็คือในลักษณะที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเนี่ย ยังไงก็เหมือนจะ ถอยแล้วนะคะ ถอดใจแล้วไม่ไปต่อดีกว่าอะไรแบบนี้ อยู่คนเดียวมีความสุขกว่านะคะ แล้วก็สำหรับคนที่มีความรักครั้งใหม่เข้ามานะคะ คุณกำลังจะได้เจอกับความรักที่ คุณมีโอกาสที่จะสมหวังสูงมากๆนะคะ คนที่จะเข้ามาสร้างความรักความหวังครั้งใหม่ให้กับคุณนะคะ เป็นความรักที่ชัดเจน ความชัดเจน ความจริงจังของเขาเนี่ยแหละค่ะ ที่จะทำให้คุณ ลดกำแพงหรือว่าเปิดประตูหัวใจให้กับเขาได้นะ สิบไม้ค่ะ คนคนนี้เขาเขาเป็นคนแบบนั้นอยู่แล้วนะ หมายถึงว่า เขาเป็นคนที่ทุ่มเท กับทุกๆเรื่องนะคะ เขาไม่ได้มี เขาไม่ต้องใช้ความพยายามอะไรเลยที่จะแบบว่าทุ่มเทความรักให้กับคุณ เพราะว่าเขาเป็นแบบนั้นของเขาอยู่แล้ว หรือว่าการที่เขาทุ่มเทความรักให้กับคุณเนี่ย เขาไม่ได้เหนื่อยนะคะ เขาเต็มใจมากๆ เพราะว่าคุณคือ คนสำคัญสำหรับเขา เป็นคนรักของเขานั่นเองนะคะ ดีใจด้วยนะคะสำหรับพลังงานดีๆจากคลิปนี้นะคะ ขอให้คุณทุกคนพบกับความรักที่คู่ควรแล้วก็สมหวังในความรักกันทุกคนเลยค่ะ ใครสนใจค่ะเช็คดวงเป็นการส่วนตัวนะคะ เป็นดวงของเราเองสามารถแอดไลน์มาได้ค่ะ ตาม ไอ ดี ไลน์ที่ให้ไว้ด้านล่างคลิปนี้นะคะ คุณจะได้พลังงานที่จำเพาะเจาะจงเป็นของคุณเองแล้วก็มีความแม่นยำค่ะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ